เสร็จแล้วครับหนึ่งส่วนนะครับผมตอนนี้ กำลังจะ เอาไปส่งที่ลานยางนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ขนขึ้นช่วยนะครับผมเพราะว่า ผมขนช่วย คนกรีดยางนะครับ ไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป อีกหนึ่งสวนนะครับผม นี่ครับ ของฝากครับผม ครับ อันนี้คือ สวนบ้านนาเต่านะครับผม อันนี้เพิ่งเปิดกรีด2 ปีครับผม
ตะกี้พวกนุ่งกับกีดของผู้ธนา ดีอัน
มันจะกินอย่างนั้นก็จะเขาเลย
จ้ะ เฮ็ดไก่เอาบ่จ๊ะ
My life be like, yeah. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions on you.
เสร็จไปแล้วครับกับสวนสุดท้ายครับผมต่อไปก็กินข้าวครับ